อำเภอบ้านไผ่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร นครพนม พระธาตุล้ำค่า งามสง่ามิตรภาพไทยลาว ทั้งหมดนี้พร้อมแล้วสำหรับการเดินทางด้วยระบบรถไฟทางคู่ โครงการก่อสร้างทางรถไฟ สายบ้านไผ่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม ดังนี้ แนวเส้นทางของโครงการ ผ่านพื้นที่ 70 ตำบล 19 อำเภอ 6 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดนครพนม มี 30 สถานี และ 1 ชุมทางรถไฟ รวมระยะทางประมาณ 355 กิโลเมตร โดยมีจุดเริ่มต้นจากอำเภอบ้านไผ่ ที่ชุมทางบ้านหนองแหวงไร่ มุ่งหน้าสู่สถานีภูเหล็ก ป้ายหยุดรถไฟนาโพ สถานีกุดรัง สถานีบรบือ ป้ายหยุดรถไฟหนองโน ผ่านสถานีมหาสารคาม ป้ายหยุดรถไฟขวาว ป้ายหยุดรถไฟศรีสมเด็จ ป้ายหยุดรถไฟสีแก้ว แล้วเข้าสู่สถานีร้อยเอ็ด สถานีเชียงขวัญ สถานีโพชัย สถานีอำเภอโพนทอง ป้ายหยุดรถไฟเมยวดี สถานีหนองพอก ป้ายหยุดรถไฟโคกสว่าง ป้ายหยุดรถไฟห้องแซง สถานีเลิงนกทา สถานีนิคมคำสร้อย ป้ายหยุดรถไฟบ้านโป่งแดง ผ่านสถานีมุกดาหาร ป้ายหยุดรถไฟบ้านดานคำ สถานีสะพานมิตรภาพ 2 สถานีว่านใหญ่ สถานีธาตุพนม สถานีเรณูนคร ป้ายหยุดรถไฟนาถ่อน ป้ายหยุดรถไฟบ้านกลาง สถานีนครพนม และสิ้นสุดเส้นทางที่สถานีสะพานมิตรภาพ 3 รูปแบบสถานี ได้มีการออกแบบใหม่ โดยคงเอกลักษณ์สื่อความเป็นอีสาน ผสานความทันสมัย พร้อมมีสิ่งอำนวยความสะดวกตามมาตรฐาน Universal Design ตอบสนองความต้องการใช้งานจริงของผู้โดยสารทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก คนชรา ผู้พิการ และเพื่อรองรับปริมาณผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต จึงได้มีการออกแบบสถานีแบ่งเป็น 4 รูปแบบคือ 1. สถานีขนาดใหญ่จำนวน 4 สถานี 2. สถานีขนาดกลางจำนวน 5 สถานี 3. สถานีขนาดเล็กจำนวน 9 สถานี 4. ป้ายหยุดรถไฟจำนวน 12 แห่ง และเนื่องจากการขนส่งทางรางคือกุญแจสำคัญในการลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกส์ การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงกำหนดลานขนถ่ายตู้สินค้าในเส้นทางทั้งสิ้น 6 จุด ให้มีระยะห่างที่เหมาะสม เพื่อสนับสนุนการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ และสามารถกระจายสินค้าไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างคล่องตัว กำหนดให้จัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของประชาชนในขั้นตอนของการเวนคืน พร้อมจ่ายค่าชดเชย ตามหลักของกฎหมายอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม